แล้วก็ ค่า กดแชร์และของขวัญเป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์ถามมาได้เลยค่ะ การงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ ถามเฉพาะเจาะจงคนละหนึ่งข้อ พิมพ์ชื่อ เครื่องหมายทับ และคำถามเฉพาะเจาะจงนะคะหนึ่งข้อ
เอาแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเร็วพวกเจ้าทั้งหลายในชื่ออะไรดาวดาวแชร์ยัง ขอดูดาวด้านบนด้วยดาวแชร์ยัง ดาวส่งหัวใจให้อ่าส่งหัวใจมีดอกไม้เอาดาวถามว่าอะไรดาวค่ะเครื่องจักรล็อตใหญ่ที่ไป ที่ ล็อตใหม่ ที่ไปดูมาวันนี้จะสำเร็จเสนอขายได้ไหมแล้วดูให้แล้วกันนะว่าเครื่องจักรเจ้าเป็นยังไงมันยังคุยอยู่ในช่วงการคุยกันอะมันยังไม่สำเร็จสักทีเดียวนะมันอยู่ในช่วงการคุยกัน มันยังมันยังไม่ไม่สำเร็จนะเอาพูดตรงๆไม่โกหก